เรามารีวิวรถ เอส พันนะครับ มิ้นลงเร็วมิ้นลง
ว่า ลงมาเลยเหรอพี่
ลงเร็ว พี่จะรีวิวของนะครับของแต่ง แต่ละเครื่อง เครื่องสี่สูบ เอส พันนะครับดูดูโซ่นะครับ อุ้ยเสียงลั่นมาก อุ้ยเสียงท่อครับเสียงท่อ ฟังครับเสียงท่อ เสียงท่อเสียงท่อ โอ้ยเสียงท่อเสียงท่อเสียงท่อ
ท่อระบายน้ำ อันนี้คือเสียงท่อระบายน้ำนะคะ
ไม่ใช่ละ นี่นะครับล้อของ จำจำนะครับล้อของจำจำนะ โอ้ยโค้งลัด สแตนเลสซื้อมา คู่แล้วครับเกือบแสนนะครับ
โอ้ยเวอร์ ถึงปะ
นี่นะครับนี่จำจำเห็นไหมอันนี้ปั๊มนะครับปั๊มเบรกสายเบรกของแจมโบลีนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยจำเหมือนกันแจมโบลีน เบรกทีดังเอ๊ะเลยนะครับ โอ้ย
มั่วละ
ดูนะครับนี่คันเร่งคันเร่ง ดูอันนี้อันนี้คันครับอัดของแจมโบลีนนะครับดูดู นะครับปรับปรับความ เวลาบีบแน่นบีบเบานะครับแข็งหรือเปล่าอันนี้เบรกเบรกของแจมโบลีนเหมือนกันนะครับ ดู ดูนะครับอ่าอันนี้ดูอะไรต่อดีของแต่งของแต่ง นี่นี่นี่อุ้ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกไปด้วย มีถือกล้องเลย กล้องถ่ายไปที่ ดูนะครับอุ้ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ด้วยอ้ออ้อ เกือบล้านเอ้ยเกือบแสนห้าอันนี้ อันนี้แสนห้านะครับ ดูเบาะเบาะนี่ของ
โว้ย
วี เอ นะครับ V วี เอ นี่ของแพงนะครับ
ถ่ายทอดสดปะ
เปล่าล้านล้านกว่านะครับล้านกว่าหืมนี่ครับที่พักเท้าที่พักเท้านี่ตัวตบเกียร์นะนี่ปรับระดับได้นะครับปรับแต่เวลาปรับต้องถอยหลังนะครับนี่เดินหน้าเดินหน้าปรับไม่ได้นะครับ นี่ครับอันนี้เกียร์นะครับ
ถ่ายทอดสด
อ่า พอเกียร์เกียร์ เกียร์อยู่ฝั่งไหนวะ เออเกียร์อยู่ฝั่งนี้ นะครับเกียร์เกียร์มา ตบมา เมนยา ตบมาอ่ะเมน นี่ครับขับมากำเบรกพานะถึงทันทันทันครับโอ้ยมันครับ นี่เบรกนะครับ เบรกเอ๊ะอย่างนี้เลยแต่เวลาจะปรับเกียร์นะครับเราต้องหมุนขาไปข้างหลังก่อนว่าจะปรับปุ๊บปุ๊บจะเบรกก็ต้องหมุนขาไปข้างหลังให้ ให้เราปรับแบบ ถนัดขานะครับ เพราะมันจะอยู่สูงอยู่บนมันจะได้ดีนะนี่ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรปอกปอกคันเร่งหนังงูนะครับหนุ่ม งูเขียวด้วย นี่นะครับหนังงูหนังงู
เราไม่ได้ขัดมานานแล้วก็เลยดำ
ใช่ เฮ้ยนี่นี่ตะกร้าตะกร้าของ เอ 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 บี เอ้ย เอ เอ ครับ นี่นี่ผมติด ของ แอล เอ นะครับเป็นจักรยานแต่ว่าตะกร้าของ เอ เอ หมื่นกว่านี่ยางยาง ยางกล่องแกปป้าแกปป้า
แน่นนะคะแน่นตึบเลย
นี่ แน่น แน่นเอียดแน่นเอียด
เราไม่ได้สูบมานานแล้ว
นี่ครับโอ้ยดูดู
เราไม่ได้สูบมาเป็นปีแล้ว
ดูลายยางดูลายยาง
เราไม่ได้สูบมาเป็นปีแต่มันก็ยังดี
ดู ดูลายยางอือหือขับทีนี้เกาะถนน อืมดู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  โอ้ยบางคนนี่บางคนก็แพงครับ ยางนี่ซื้อมาคู่ละ แสนห้า นี่ครับยางซื้อมาคู่ละแสนห้านะครับ อันนี้บางคนซื้อมาคู่ละล้าน ไม่ดิคู่หนึ่งอ่ะหนึ่งล้านแพงสุดๆอ่ะ โอเคครับอันนี้ผมขอจบการรีวิว S พันนะครับเมื่อกี้ล้มไปตั้งสองสามทีครับ
ไม่เป็นไร
ผมจะลงคลิปไว้นะครับ ขอบคุณครับ